พี่แกบอกว่าปั่นมาจากสัตหีบครับเนี่ยสุดยอดเลยเรามาดู ของที่แกมีก่อน นี่ดูยางที่แกปั่นมา ขาดหมดเลย เรียกว่ายังไม่มียางในแล้ว พังหมดเลยต้องใช้เวลา เดี๋ยวพี่เอาของแกออกก่อน จับหงายแล้วเดี๋ยว ทำให้แกใหม่ นะอะไร อะไรนั่นตัดออกถอยหมด ตัดเลยบีบให้ขาด เดี๋ยวไปดูขาตั้งให้ใหม่ ค่อยๆนั่งทำไปเออเลาะออกเลย สุดยอดรถคันนี้ พวกไก่มาด้วยตัวแรกไม่ต้องกลัวไม่ได้กินหรอก นะมีไก่มาด้วย โอ้เก้าหกเลย ตามหาพ่อเหรอ อ่า มีลูกไก่ ตามเลยครับ นี่ตามพ่อ
มีหอยกินด้วย เฮ้ยแต่ไม่เน่าเหรอเนี่ย
ไม่เน่าอ่ะ
ซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจาก ตรงสะพานใหญ่นู้นนะ
ตรงแม่น้ำอ่ะเหรอ
ครับผม
อ๋อตลาดลาวอ่ะเนี่ย
ตามพ่อตลอดเลยระวังเหยียบ
แล้วเนี่ยไว้ทำอะไรเนี่ย
อ๋อตามตลอดเลยเชื่องจริงๆ โอ้ดีใจอ่ะได้รถใหม่เหรอ อ่ะ ดีใจได้รถใหม่เหรอ เออได้รถใหม่ไว้ดีใจอ่ะ
หาเพื่อนขอตังค์เพื่อน ทำงานด้วยกันแต่ก่อนนี้ครับผม
ได้รถใหม่
นี่จะไปหาที่กับกูเกิลนะ แล้วเขารู้ไหมเนี่ยว่าเรากำลังมา จำบ้านเขาได้ใช่ไหม
สัมภาระ อาหารไก่ ต้นไม้ เสื้อผ้าเต็มไปหมดเลย แต่ที่ชอบก็คือเจ้าแสบนี่แหละครับมาตามติดตลอดเลยไงเนี่ย จะไปไหนได้รถใหม่แล้วนะ ล่ะ ได้รถใหม่แล้วว่า เดี๋ยวกับพ่อได้ ค่อยๆจัดไม่ต้องรีบ เอาเชือกเปล่ามีเชือก ตามตลอดเลย สงสัยจะผูกพันกันมากแต่พี่เขาไปเจอเจอตรงนู้นเนาะ
ใช่ครับ
ขับรถไปเจอเห็นไว้นึกว่าคนเก็บของเก่า บอกว่าไม่ใช่แน่ครับแล้วก็ไม่ใช่จริงๆด้วย พี่แกมาจากสัตหีบ
ใช่
จะไปเสือป่าไปหาเพื่อน จากสภาพรถที่ว่าจะเปลี่ยนยางจากเดียว <laughs> มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับก็เลย ทำบุญไปคันหนึ่ง ไม่เป็นไร เพราะถ้าทำนี่ใช้เวลานานตัดสินใจ มันมีลูกไก่อะชอบไปตรงลูกไก่ลูกเจี๊ยบนี่แหละเชื่องจริงๆเลย เชื่องมากเลยครับลูกเจี๊ยบ พี่ดีมากพี่แก นำคนมาให้ ช่วยได้ กันไปเท่าที่ช่วยได้ครับ โลกนี้ยังมีแบบนี้เยอะโอ้โห สวย
หาลักไก่ไก่
รู้ได้ไงเนี่ยทำเสร็จพอดี
หาลักไก่ไว้ตรงไหนเนี่ย
นี่
โอ้มันไม่ร้อนเหรอน่ะ
ชื่ออะไรยังไม่รู้จักเลย
ชื่ออ๋องครับผม
เหรอคนจังหวัด
เทพครับผม
เอ
โอเคกำลังจะไปเสือป่าถ้าใครเจอก็ช่วยเหลือได้นะครับตอนนี้อยู่บางปะกงที่ผมถ่ายอยู่นะอยู่บางปะกงแต่ถ้าเกิดใครเห็นผ่านตรงไหนแวะจะจะช่วยพี่เขาก็ช่วยได้เลยนะครับผมกับจักรยานคันใหม่ ฟูนซัดเสือภูเขา อ่าลำลำมาด้วยเหรอเราก็สามคนเราก็ถือว่าเราช่วยแล้วแถวบางปะกงนะครับนี่นี่เราบางบางปะกง เดี๋ยวหลังจากนี้ไปไปบางปะกงไปบางพลี เรื่อยไปเรื่อยกว่าจะถึงเสือป่าใครเจอก็ฝากช่วยเหลือกันด้วยแล้วกันนะครับผมช่วยเท่าที่ช่วยได้ โชคดี เชื่อใจเขาเลยค่อยๆเข็นไปก่อนเบาะปรับได้ ปรับอารมณ์ก่อน อ๋อยังไม่ได้ปรับเลยอ๋อเข้าไปได้วะ ไม่ได้นะ มันสูงไป